ကောင်းတယ်
สมมติถ้าเกิดพี่ใส่เข็มขัดไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วพี่ลืมใส่อันนี้มันถอดได้ สมมุติถ้าว่า
อันนี้สองสองร้อยห้า
สองห้าเก้า
สมมุติว่าหนูใส่ใส่เข็มขัดอยู่นะพี่นะ
สิบเก้าบาท
ปุ๊บพี่ก็ใส่ไปได้เลยนี่
ล็อกได้
อ่ะ มันก็จะอยู่อย่างนี้ แล้วก็เวลาจะถอดก็ถอดได้เลย ชึบ นี่
อืม
นี่
ဒီကောင် တစ်ရာ တစ်ရာငါးဆယ်
ไอ้ตรงนี้กระทุงได้
อะไรนะไอ้ตรงนี้
กระทุงกระทุงได้หมุนได้ด้วย
กระทุ้ง นี่มันหมุนได้พี่ตรงนี้
ลูกต้มเหล็ก
ဒီမှာဒီဒီကောင်ကပုံမိုက်တယ်
เอาคนฟังเขารู้เรื่องอยู่
ไอ้ไอ้นี้มันหมุนแล้วมันมีประโยชน์แล้ว
กระทุ้งเขาไว้กระทุ้ง เป็นลูกตุ้มเหล็ก
မှန်ကန် လေး
เป็นลูกตุ้ม
อืม
อันนั้นน่ะร้อยกว่าบาทร้อยร้อยสิบเก้าบาท
อันนี้เป็นโพลิเมอร์
อันนี้สองร้อยห้าเก้า
ဟုတ်ပါ
อืม
วัสดุเป็นโพลิเมอร์ ทั้งด้ามแล้วก็อันนี้เลย
ဒါဘလောက်လဲ
นี่สันหนา
อันนี้เท่าไหร่นะ
สอง
สันหนาสี่มิลราคาสอง
สองห้าเก้า
สองเก้าเก้า
ห้าเก้าใช่
နေကိုစကူပါ
อืม
နေရတော့မဆိုတော့
แต่มันเป็นทรงเดียวกันนะพี่ ถ้าเกิดพี่ไม่ซีเรียสการใช้งานก็อันนี้ได้ แต่ถ้าเกิดพี่อยากได้แบบใช้งานดีๆหนักๆได้เลยอะแนะนำแนะนำ
ตัดเออ ตัดไม้
ใช่ อันนี้ตัดไม้ได้
ဒီကောင် တော့
อ่า
ကောင်းတယ်ကောင်းတယ်
สมมติถ้าเกิดพี่ใส่เข็มขัดไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วพี่ลืมใส่อันนี้มันถอดได้ หนูชอบหนูชอบอันนี้ อ่ะ หนูเชียร์สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
สองร้อยห้าสิบเก้าในอย่างห้าสิบโกบะ
ဘယ်လောက်လဲလေ
ในอย่างห้าสิบโกเลยดู
ဟာ။
မိုက်တယ်လေဒီမှာအမှန်ကန်။